สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับ ก็เจอกันในหัวข้อที่2นะครับสำหรับในหัวข้อแรกที่เราพูดถึงเนี่ย ก็จะพูดถึงในส่วนของภาพรวมของ Data Science หรือวิทยาศาสตร์ข้อมูลให้เราเห็นภาพกว้างๆแล้วนะครับ ว่าประโยชน์ของมันเนี่ยมีมากมายนะครับ ถูกนำมาใช้ในการทำนายเหตุการณ์ ในการวิเคราะห์เหตุการณ์ การตัดสินใจ หรือการวางแผนธุรกิจนะครับ โดยในตัว Data Science ตัวนี้นะครับ หัวใจหลักของมันก็คือตัวที่เรียกว่า Big Data สำหรับ Big Data ในหัวข้อแรกเนี่ยเราก็พูดถึงว่าตัวเราเองเนี่ยแม้แต่ตัวเราเองเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยผลิตข้อมูลเข้าสู่ระบบ Big Data เนี่ยมากมาย เราฝากรอยเท้าไว้มากมาย แล้วลองคิดดูว่าเฉพาะเราคนเดียวเราผลิตออกมามากมาย แล้วในโลกของเราเนี่ยมีอยู่กี่คนนะเยอะแยะไปหมด เพราะนั้นข้อมูลทั้งหลายเนี่ยเยอะมากนะครับในโลกของโซเชียลนะครับ ในบทนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาแกะกันไปทีละส่วนนะครับ ตั้งแต่ความหมายแล้วก็ในส่วนของขั้นตอนต่างๆนะครับโอเค ก่อนอื่นนะครับ วัตถุประสงค์แรกเลยของการบรรยายเนี่ยก็คือจะต้องให้ทุกคนเข้าใจความหมายของคำว่าวิทยาศาสตร์ข้อมูลให้ได้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะเป็นบันไดขั้นแรกที่จะก้าวเดินไปบันไดที่ 2 3 4 เพราะนั้นในบันไดขั้นแรกเนี่ยสำคัญ ขอให้ทุกคนเนี่ยตั้งใจจับใจความและเนื้อหาของหัวข้อนี้ให้ดีนะครับสำหรับความหมายของวิทยาศาสตร์ข้อมูลนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ เราก็มาตีความหมายจากชื่อของมันนะครับ ชื่อของมันก็คือวิทยาศาสตร์ข้อมูล ถ้าเราแยกตัวข้อความเนี่ยออกเป็น2ข้อความก็คือวิทยาศาสตร์บวกกับข้อมูลถูกไหมครับ ทีนี้เพื่อให้ง่ายนะครับ เราก็ไปดูความหมายของแต่ละประโยค ข้อมูลคืออะไรตกลงนะครับ แล้ววิทยาศาสตร์คืออะไร ถ้าเราเข้าใจข้อมูลหน้าตามันเป็นยังไง วิทยาศาสตร์หน้าตามันเป็นยังไง เวลาเอา2ตัวเนี่ยมารวมกันเป็นวิทยาศาสตร์ข้อมูลเราก็จะเข้าใจโดยไม่ยากนะครับ ข้อมูลอันนี้สำคัญมาก เพราะว่าผมเชื่อว่าทุกคนน่ะคิดว่ารู้จัก แต่ว่าไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เรารู้จักใช่ข้อมูลที่เรากำลังจะพูดถึงในรายวิชานี้หรือเปล่านะครับ ทีนี้เรามาดูว่าข้อมูลคืออะไรนะครับถ้าไปดูภาษาอังกฤษนะครับ มันจะมีอยู่2คำที่คล้ายๆกันคล้ายๆเหมือนจะเป็นสิ่งเดียวกัน แต่ว่าไม่ใช่นะนั่นก็คือตัวที่เรียกว่า data ก็คือตัวนี้กับอีกตัวหนึ่งก็คือตัว information ก็คือตัวนี้ ดูคล้ายๆว่า2ตัวเนี้ยมันจะคล้ายกัน แต่จริงๆมันไม่คล้ายกันครับ มันมีความแตกต่าง ตัว Data คืออะไร ตัว Information คืออะไรนะครับ ตัว Data เองเนี่ยถ้าเกิดแปลเป็นภาษาไทยก็จะแปลว่าข้อมูล ส่วน Information เนี่ยถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็จะแปลว่าสารสนเทศ จริงๆคำก็จะเห็นแล้วว่าไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่า จะมีสักกี่คนที่สามารถแยกความแตกต่างออกจากกันได้นะครับ เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับ เพื่อให้ง่าย ต่อความเข้าใจ ผมจะไม่ขอใช้ภาษาที่เป็นวิชาการนะครับ เอาง่ายๆว่าตัว Data หรือข้อมูลเนี่ยเราถือว่ามันเป็นข้อมูลดิบ ข้อมูลดิบแล้วกันนะ ส่วน information ก็คือข้อมูลที่เราปรุงเรียบร้อยแล้ว เอาง่ายๆเลย สมมุติว่าวันนี้ผมต้องการ ปลากระพงมาทอดน้ำปลา ถูกไหมครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเอาแหเอาอวนไปหว่าน เพื่อที่จะให้ได้ปลากระพงมา แต่ว่าสิ่งที่เราได้มาเนี่ย เราได้อะไรมาบ้าง เราอาจจะได้ใบไม้ เศษสาหร่าย หอย อาจจะได้ปลากระดีมาด้วยใช่ไหมครับเพราะว่าเราหว่านแหได้มาทั้งก้อน เราเรียกตัวนี้ว่าเป็นข้อมูลดิบ มีอะไรปนอยู่เยอะไปหมดเลย ถ้าเราเอาข้อมูลดิบตัวนี้ มากลั่นมากรอง เพราะว่าสิ่งที่เราต้องการคือปลากระพงใช่ไหม เราต้องการทำปลากระพงทอดน้ำปลา เพราะนั้นอย่างอื่นเนี่ย เราถือว่าไม่ใช่สารสนเทศนะ เราถือว่าไม่ใช่ information หอยก็ไม่ใช่ กุ้งก็ไม่ใช่ ใช่ไหมสาหร่ายก็ไม่ใช่ ก็เอาทิ้งไปหมดเลย อันนี้คือความแตกต่างระหว่างข้อมูลดิบกับข้อมูลที่ปรุงแล้ว หรือว่าตัว Data และก็ Information นะครับ เพราะนั้น Information คือข้อมูลที่สะอาด สะอาดในที่นี้หมายความว่าเรากรองสิ่งที่ไม่ต้องการทิ้งออกไป ทีนี้ ถ้าเกิดเราไปในอีกระดับหนึ่ง ครับ ตัว Information ตัวนี้คือเป็นหัวใจเป็นกุญแจสำคัญเลย ถ้าเรามี Information เยอะๆ เราสกัดเอา Information เยอะๆเนี่ย เราจะสามารถเอามา สร้างเป็น knowledge หรือความรู้ได้นะครับ เพราะนั้นความรู้เกิดจาก information หลายตัว มารวมกัน ทำให้เกิดความรู้ ไอ้องค์ความรู้หรือ knowledge ตัวนี้ครับ ก็คือเป็นสิ่งที่จะนำไปแก้ปัญหา ได้ นะครับ เรามีปัญหาเราสามารถที่จะเอาองค์ความรู้ตัวนี้ครับ ไปแก้ได้ และถ้าเกิดเป็นอีกระดับหนึ่งก็คือระดับที่4นะครับ ระดับที่ 4 เรามีอยู่ 4 ระดับในทฤษฎีของข้อมูลข่าวสารก็คือ 1 data ก็คือข้อมูลดิบ 2 information แล้วก็ 3 ที่เราพูดถึงเมื่อกี้ก็คือตัว knowledge และก็อันดับที่ 4 เลยนะครับ ก็คือถ้าเกิดเรามี knowledge เยอะๆ แล้วเราสามารถเอา knowledge ทั้งหลายเนี่ย มารวมกันมาบูรณาการกัน แล้วทำให้เกิดองค์ความรู้ใหม่ที่จะไปแก้ปัญหาใหม่ๆได้ อันนี้เราเรียกว่า ปัญญา หรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า wisdom เรามีความรู้เกี่ยวกับเครื่องยนต์ เรามีความรู้เกี่ยวกับ mechanic กลไกต่างๆ เรามีความรู้เรื่องกลศาสตร์ เราสามารถที่จะเอาองค์ความรู้ทั้งหมดเนี่ย มาสร้างเป็นรถยนต์หรือสร้างเป็นเครื่องบินได้หนึ่งคันนั่นคือ ปัญญาหรือองค์ความรู้ใหม่นั่นเองนะครับนี่คือทฤษฎีเพราะนั้น น้องๆทุกคนน่าจะแยก และก็เข้าใจคำว่า Data ได้จากการบรรยายตรงนี้นะครับสรุป ตัว Data ก็คือข้อมูลที่เป็นข้อมูลดิบ ข้อมูลที่เป็นข้อมูลดิบนะครับข้อมูลตั้งต้นเลย ส่วนอีกคำหนึ่ง ก็คือคำที่เรียกว่าวิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์คืออะไร วิทยาศาสตร์เราเคยเรียนมาตั้งแต่มัธยมนะครับวิทยาศาสตร์ก็คือ วิชาหนึ่งที่สามารถที่จะอธิบายเรื่องราวอะไรต่างๆได้เราอาจจะเคยท่องนะครับกระบวนการทางวิทยาศาสตร์มีอยู่4กระบวนการ ทุกคนยังจำได้ใช่ไหมครับ ใครจำได้ลองนึกนะให้เวลานึกสัก5วินาทีนะ กระบวนการที่1ก็คืออะไรฮะ การสังเกต แล้วก็ตั้งสมมติฐาน2ใช่ไหม3ก็คือการ ทดลองแล้วก็4ก็คือการสรุปผลนี่แหละวิทยาศาสตร์ มี4อันเพราะนั้นถ้าเอาวิทยาศาสตร์กับ ตัว Data มารวมกันเป็นวิทยาศาสตร์ข้อมูล โทษเอาวิทยาศาสตร์กับข้อมูลมารวมกันเป็นวิทยาศาสตร์ข้อมูล เราจะให้ความหมายของคำว่าวิทยาศาสตร์ข้อมูลว่าอย่างไร ลองคิดดูนะครับ ผมสรุปให้คร่าวๆนะไม่รู้ว่าจะโดนใจใครหรือเปล่าแต่ว่าโดยความหมายก็จะประมาณนี้นะครับก็คือวิทยาศาสตร์ก็คือการใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์เนี่ยครับมาประมวลผลข้อมูล ซึ่งข้อมูลที่ว่าเนี่ยอย่างที่เราพูด ในหัวข้อแรกก็คือเราจะทำกับ Big Data นะครับเอาวิทยาศาสตร์กระบวนการทางวิทยาศาสตร์4ขั้นตอนที่ว่าเนี่ยมาทำการประมวลผลกับข้อมูลที่เป็น Big Data แล้วก็สกัด ออกมาเป็น Information ถูกไหมครับสกัดออกมันเป็น knowledge หรือถ้าให้ดีสกัดขึ้นมาเป็น wisdom เลยระดับที่4เลยอันนั้นจะสุดยอดมากนะครับ นี่คือวิทยาศาสตร์ข้อมูลที่เราจะต้องเรียนกัน ครับเมื่อเราได้ตัวสิ่งที่ซ่อนอยู่ในข้อมูล ไอ้ตัวนั้นนะครับ เปรียบเสมือนกับ ทองคำหรืออัญมณีที่มันฝังอยู่ในดินสกปรกสกปรกที่เราไปทำเหมือง แล้วได้มันมาไอ้ตัวนี้คือของมีค่าที่สุด มีคนเคยกล่าวว่าคนที่ถือครอง ข้อมูลก็คือคนที่ถือครองโลกเพราะอะไร เพราะข้อมูลเนี่ยถูกสกัดออกมาเป็น ของมีค่าและนำไปใช้ประโยชน์มหาศาล อันนี้คือเหตุผลหลักเลยครับที่เราจะต้องมาเรียนในเนื้อหาของรายวิชานี้ โอเคนะครับโอเคในบทนี้นะครับเราพอที่จะเข้าใจความหมายของ ตัว Data Science ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ ในหัวข้อถัดไปเราจะเจอกันในส่วนขององค์ประกอบของ Data Science ก็คือเราจะส่องทะลุเข้าไปในตัว Data Science นะครับว่ามันมีองค์ประกอบอะไรบ้างมันประกอบด้วยแขนขาตับไตไส้พุงอะไรอยู่ข้างในบ้างแต่ละองค์ประกอบแขนทำหน้าที่อะไรขาทำหน้าที่อะไรตับทำหน้าที่อะไรเดี๋ยวเราไปดูกัน และเจอกันในหัวข้อถัดไปสวัสดีครับ